หางดงหมูกระทะบริการท่านด้วยบุฟเฟ่ต์หมูกระทะที่แสนอร่อยด้วยน้ำซุปที่นุ่มละมุนน้ำจิ้มที่กลมกล่อมพร้อมด้วย วันที่ 8 มกราคม 2568 เวลา 10:30 น.วังสวนจิตรลดา โดยมีปลัดกระทรวงมหาดไทย นายรัฐพล นรดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานในพิธีรับพระราชทาน พระพุทธสิรินธรเทพรัตน์มงคล ภูวดลสันติ เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ห้องโถงชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดพะเยา โดยมีนายบำรุงสังขาว รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยนายภูธนะชมพูมิ่ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา นายศิวัฒน์ฟูบิน ปลัดจังหวัดพะเยา หัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมพิธี ซึ่งภายหลังพิธีรับพระราชทาน พระพุทธสิรินธรเทพรัตน์มงคลภูวดลนติ และผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาได้อัญเชิญประดิษฐานไว้ณห้องปฏิบัติราชการผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ต่อไป เนื่องด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรม ราชกุมารี ได้พระราชทาน พระพุทธสิรินธรเทพรัตน์มงคลภูวดลสันติ ซึ่งมีความหมายว่าพระพุทธเจ้าทรงเป็นรัตนะแห่งเทพทรงไว้ซึ่งสิรินำมา ซึ่งมงคลและความสงบสุขสู่แผ่นดินแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดและผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจำนวนทั้งสิ้น 77 องค์ เมื่อวันที่ 26 กันยายน 2567 ณ อาคารชัยพัฒนา 2 วังสวนจิตรลดาโดยมีปลัดกระทรวงมหาดไทย เป็นผู้แทนเข้ารับพระราชทานเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อความร่มเย็นเป็นสุขพ้นจากภัยพิบัติอันจะเกิดจากธาตุดินน้ำลมไฟ เพื่อความวัฒนาสถาพรของแผ่นดิน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ตลอดจนปวงชนชาวไทยและชาวโลก สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน